เราเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่ง มีอยู่ ครั้งหนึ่งผมไปเช่าพระ เช่าพระที่ กลางใจเมืองเลย แล้วก็ ไอ้เจ้าตรอกเนี่ย จะต้องจะต้อง เข้าตรอกไปนะ รถเข้าไม่ได้ นะ แล้วผมก็เข้าไป เข้าไปเช่าพระบ้านคุณลุงที่เรียกผมไปนะ เป็นเรื่องเล่าที่แบบมันเป็นเรื่อง Amazing นะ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  Amazing นะ Amazing นะ นะ ผมเนี่ย บ้านเนี้ยเขาก็เป็นบ้านที่พอผมเช่าพระเสร็จใช่ไหมผมก็เดินออกมา เดินออกมาเสร็จไอ้ด้วยความที่ผมมาเป็นเด็กๆอ่ะผมชอบกินข้าวแกงใช่ไหม ผมชอบกินข้าวแกงผมก็เลยไปแวะ ร้านข้าวแกงในตรอกเล็กๆนะผมก็เฮ้ย ไอ้ปัน กิน แกงเขียวหวานป้าหน่อยดิ ในตรอกเล็กๆอ่ะนะป้าเขาทำขายอยู่ ก็ไปซื้อไอ้ ขนมที่แขวนแขวนน่ะนะที่แขวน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 น่ะแล้วก็กินข้าวแกงป้า ป้าเขาว่าเฮ้ย นี่มันเซียนพระนี่หว่า
อุ้ยรู้จักด้วยเหรอ
ชื่ออะไรนะ พี่เขาชื่ออะไรนะชื่อบีเหรอ เฮ้ยบีเขาเรียกหลานเขา นี่ใช่ไหมเนี่ยที่มึงดูประจำเนี่ย <laughs> ไอ้บีก็ออกมานะ ออกมาเสร็จก็ โหพี่ ผมเนี่ยมีพระตั้งใจจะไปหาพี่ตั้งนานแล้วเนี่ย เอาเลยพี่ปึ๊บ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  มีพระสมเด็จด้วย
เฮ้ย
เออแท้เลยแท้เลย บอกพี่ผมดูพระของพี่เนี่ยเนี่ยเก็บตกทอดมาที่บ้านผมเนี่ยนะผมก็ไปกินข้าวนะ
มาต่อ
กินข้าวเสร็จปุ๊บก็ เอาพระพี่พี่เขาเอาพระมาให้ดู มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อวันนั้นเจ้าปันไปด้วย แท้เลยพระสมเด็จบางขุนพรหม แท้เลยเป็นพระกรุใหม่เป็นพระที่เขาดูไลท์อ่ะแล้วเขาก็เทียบดูเทียบดูจนเขาแบบว่า พ่อนี้ต้องแท้แน่เลยเนี่ยนะแต่พี่เขาอ่ะไม่ได้มีความต้องการที่อยากให้เช่าไง คือเขาเขาอยากรู้ว่ามันแท้ไหมแต่เขาบอกว่าวันหนึ่งอ่ะถ้าอยากขายอ่ะเขาก็จะมาขายให้ผมแต่ไม่ผมไม่ต้องฟิกนะแต่เขาพูดแบบนี้ผมก็ยินดีนะแล้วผมก็บอกเขาไปว่าเอออันนี้มันแท้จริงๆนะอันนี้คือสิ่งที่บอกว่าเจอผมที่ไหนให้ผมดูพระให้ได้เนาะ นะครับยินดีมากๆนะครับเนาะ
จะไม่ผิดน่าจะ
อะไรนะ เออใช่มันมีมีมีรอยหักเนาะใช่
แล้ว
เยี่ยมมากนะแท้เลยนะครับ
ตอนนั้น